พี่น้องเคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาเราทำดีวันอาทิตย์เนี่ยมีความสุขที่สุดเลยนะครับแต่วันอื่นเนี่ยบางทีเราก็ลืมไปว่าเราเป็นคริสเตียนด้วยนะฮะงั้นผมจะหนุนใจพี่น้องว่าการทำดีไม่ต้องรอวันอาทิตย์ครับไม่ต้องรอวันพิเศษอะไรแต่เป็นทุกวันที่เรานั้นมีพระคริสต์ที่ดีๆในชีวิตของเราเราเลยทำดีออกมาได้ทุกวันครับ
CGNTV.
สวัสดีครับพบกับรายการ Living Life ครับผมกนก ลีฬหเกรียงไกรครับวันนี้จะมีโอกาสเฝ้าเดี่ยวกันในเช้าวันนี้ครับในลูกาบทที่ 6 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 ครับ
ลูกา บทที่ 6 ข้อ 1 ถึง 11
ต่อมาในวันสะบาโตหนึ่ง ขณะที่พระองค์เสด็จไปตามทุ่งนา พวกสาวกของพระองค์เด็ดรวงข้าวขยี้ด้วยมือแล้วกิน พวกฟาริสีบางคนจึงกล่าวว่า ทำไมพวกท่านทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโต พระเยซูตรัสตอบเขาว่า พวกท่านไม่ได้อ่านเรื่องที่ดาวิดทำเมื่อหิวหรือ ทั้งตัวท่านและพรรคพวกด้วย ท่านเข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้า และรับประทานขนมปังเฉพาะพระพักตร์ทั้งให้พรรคพวกด้วย ซึ่งบัญญัติห้ามใครรับประทานนอกจากพวกปุโรหิตเท่านั้น แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า บุตรมนุษย์เป็นเจ้าเป็นนายเหนือวันสะบาโต ในวันสะบาโตอีกวันหนึ่ง ขณะพระองค์เสด็จเข้าไปในธรรมศาลาและสั่งสอน ที่นั่นมีชายคนหนึ่งมือขวาลีบ พวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีก็คอยดูอยู่ว่า พระองค์จะทรงรักษาเขาในวันสะบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุฟ้องพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบความคิดของพวกเขา จึงตรัสกับคนมือลีบนั้นว่า จงลุกขึ้นออกมายืนข้างหน้า เขาก็ลุกขึ้นยืน แล้วพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า เราจะถามพวกท่านว่า ในวันสะบาโตนั้น ควรจะทำการดีหรือการร้าย ควรจะช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต พระองค์ทอดพระเนตรดูทุกคนโดยรอบ แล้วตรัสกับชายมือลีบคนนั้นว่า จงเหยียดมือออก เขาก็ทำตาม แล้วมือของเขาก็หายเป็นปกติ แต่คนเหล่านั้นเต็มไปด้วยความเดือดดาล และปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับพระเยซู
พี่น้องครับการทำดีเนี่ยไม่ต้องถือวันก็ได้นะครับตอนนี้เป็นเหตุการณ์วันสะบาโตฮะเป็นวันที่ถูกระบุไว้ในพระบัญญัติ10ประการด้วยนะครับว่าเป็นหนึ่งที่คนยิวต้องยึดถือเป็นวันบริสุทธิ์ของพระเจ้านะครับและวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่มอบไว้ให้กับพระเจ้าคนก็จะไม่ได้ทำงานกันนะฮะเป็นวันที่6นะครับไม่ใช่วันที่7เป็นวันเสาร์นะวันสะบาโตของคนยิวซับบาตนะวันเสาร์คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าฟาริสีก็ไปสร้างกฎระเบียบยุ่มหยิมมากมายเพื่อให้วันนั้นเป็นวันพิเศษจริงๆนะฮะก็คือว่าห้ามทำงานก็ไปอธิบายคำว่าทำงานน่ะคืออะไรแล้วก็อธิบายไปเป็นเยอะไปหมดเลยนะฮะทั้งการเดินทั้งห้ามทำงานงานคืออะไรอธิบายยิบเลยนะฮะเหมือนที่เราก็คุ้นเคยกันดีในการตีความใช่ไหมเราเห็นกฎบางอย่างก็ต้องตีความว่าอะไรนะฟาริสีก็ตีความแล้วก็เป็นอะไรที่ยึดถือสิ่งตีความมากกว่ายึดถือหัวใจของวันสะบาโตตรงนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่นะฮะก็คือว่ามีการห้ามนู่นห้ามนี่และในตอนนี้ก็เกิดขึ้นจริงๆครับก็คือในลูกา6ข้อ2เนี่ยฟาริสีก็ตอบว่าบอกว่าทำไมพวกท่านทำสิ่งที่ต้องห้ามในวันสะบาโตนะครับก็สาวกก็เดินผ่านทุ่งนะฮะเป็นข้าวก็ได้นะก็เป็นข้าวกำลังเป็นรวงนะฮะก็หยิบขึ้นมาก็ดึงเด็ดข้าวแล้วก็มากินนะก็เป็นสิ่งที่เขาทำมาอยู่แล้วนะแบบนี้แต่ว่าพอวันสะบาโตปั๊บเนี่ยถือเลยฮะนี่คือการทำงานนี่คือการเกี่ยวข้าวแล้วนี่คือการเด็ดข้าวแล้วเอามากิน โอ้โหพี่น้องเป็นเรื่องเลยครับก็พยายามจะอธิบายว่าวันนี้เขาห้ามเกี่ยวข้าวคุณยังมาเกี่ยวข้าวคุณกำลังล้ำสะบาโตนะกำลังล้ำเส้นวันสะบาโตที่พระเจ้าไม่ให้ทำงานพี่น้องพระเยซูก็เตือนนะเตือนด้วยคำพูดบางอย่างให้ย้อนกลับไปในอดีตจำได้ไหมตอนที่กษัตริย์ดาวิดหนีตายมาเนี่ยแล้วก็มาที่วิหารเนี่ยก็ยังกินขนมปังหน้าพระพักตร์เลยพระเจ้ายังอนุญาตเลยให้เขากินแล้วก็ไม่ตายนะแสดงว่าพระคุณของพระเจ้ามีอยู่แล้วในพระวจนะพระเจ้าแล้วก็มีอยู่แล้วที่ไม่เกี่ยวข้องกับกฎระเบียบเลยด้วยซ้ำคือพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตของคนมากกว่าที่จะไปคุยเรื่องกฎยุ้มหยิมอันนี้ห้ามอันนั้นห้ามอันนี้ห้ามอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับงั้นเนี่ยยามลำบากก็มากินขนมปังแล้วมากกว่านั้นคืออีกสะบาโตหนึ่งนะตอนนี้ก็บอกอีกสะบาโตหนึ่งนะไม่ได้สะบาโตนี้นะอีกสะบาโตหนึ่งปรากฏว่าพระเยซูก็สั่งสอนในธรรมศาลาคนมือลีบก็มาละพระเยซูก็จะรักษานะฟาริสีกับธรรมจารย์ก็มาละจับผิดเอาละพระองค์เอายังไงวันนี้วันสะบาโตนะวันนี้ห้ามทำงานนะพระเยซูก็โหงุนง่านใจมากนะทำไมจะรักษาคนคือการทำงานหรืองั้นหรอพระองค์ก็เลยเตือนเลยนะฮะลูกา6ข้อ9บอกว่าแล้วพระเยซูตรัสกับพวกเขาบอกว่าเราจะถามพวกท่านว่าสะบาโตนั้นควรจะทำการดีหรือการร้ายควรจะช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิตพระองค์ก็โยนคำถามไปให้ฟาริสีคิดพี่น้องเวลาพระเยซูสอนนี่ดีนะครับคือพระองค์ไม่ได้พูดตรงๆในบางครั้งนะพระองค์โยนคำถามให้เขาคิดด้วยว่าเป็นยังไงพี่น้องมีพระคัมภีร์อย่างนั้นที่มาถึงเรามาบางอย่างทำให้เราคิดนะฉุกคิดว่านะเราทำอย่างนี้เพื่ออะไรทำอย่างนี้ไปทำไมนะครับสะบาโตนี้มาเพื่อที่จะรักษากฎหรือว่ามาเพื่อชีวิตกันแน่นะครับแล้วแน่นอนครับพระองค์ก็ทำมหัศจรรย์ครับพระองค์ก็รักษาคนมือลีบให้หายครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือแทนที่ฟาริสีซาดูสีจะแบบคิดออกแล้วเข้าใจแล้วกฎระเบียบไม่ใช่ใหญ่ไปกว่าการช่วยเหลือคนเขากลับไม่คิดอย่างนั้นครับเขากลับเดือดดาลโกรธมากว่าพระองค์ยังล้ำกฎอยู่นะพี่น้องบางคนก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะฮะคุยเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจพูดเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจจิตใจแข็งกระด้างไปหมดแล้วนะฮะฟาริสีซาดูสีก็เป็นอย่างนี้นะฮะเขาคุยเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจเดือดดาลมากนะฮะในข้อ11บอกว่าปรึกษากันต่อว่าจะทำยังไงกับพระเยซูดีนะฮะคือจะจัดการพระองค์ให้ได้ที่พระองค์มาล้ำกฎระเบียบกฎของสะบาโตที่เขาตั้งเอาไว้ตามกฎที่เขาเป็นอยู่พี่น้องพระเยซูกำลังสอนผู้คนครับแล้วก็กำลังสอนฟาริสีธรรมจารย์ด้วยนะครับเราจะมองว่าฟาริสีธรรมจารย์เป็นผู้ร้ายใช่ไหม แต่พี่น้องใช่ไหมมีธรรมจารย์ฟาริสีบางคนมาเชื่อพระเจ้าด้วยนะครับอย่างนิโคเดมัสก็มาเชื่อพระเจ้าด้วยฉะนั้นเนี่ยพระเยซูก็กำลังสอนให้ข้อคิดให้มุมมองกับทุกคนครับรวมทั้งคนที่มีการศึกษาพระคัมภีร์เยอะๆด้วยแบบฟาริสีธรรมจารย์ให้เขาฉุกคิดว่าจริงแล้วกฎระเบียบเนี่ยสำคัญจริงๆหรอกับชีวิตของคนถ้าเทียบกันนะฮะพระเยซูก็ตั้งไว้เพื่อจะบอกว่าชีวิตคนสำคัญมากกว่ากฎที่มนุษย์คิดด้วยซ้ำแต่ไม่ได้ว่าพระเยซูจะไม่รักษาสะบาโตนะกำลังบอกว่าพระองค์กำลังชี้เห็นว่าสะบาโตนั้นเป็นวันของพระเจ้าที่เราสามารถทำดีได้ไม่ใช่ว่าเป็นวันที่จะต้องรักษากฎเปรี้ยๆเพื่อจะเราจะตีความว่าไม่ทำงานแต่เป็นการแสดงออกถึงความเมตตาความรักต่อคนมากกว่าพี่น้องอย่าลืมว่าเพราะฉะนั้นพระเจ้ามีกฎใหญ่ใช่ไหมมีระเบียบไว้บางอย่างใช่ไหมบอกว่าให้เรารักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองด้วย เราจะละเลยความรักต่อพระเจ้าแล้วก็ไม่รักเพื่อนบ้านไม่ได้หรือจะรักเพื่อนบ้านมนุษย์อย่างเดียวโดยที่ไม่รักพระเจ้าก็ดูแลแปลกๆแต่พระเจ้าสอนให้เรารักพระเจ้าแล้วก็รักเพื่อนบ้านด้วยรักคนของพระองค์ด้วยเข้าใจความรู้สึกของเขาเข้าใจความยากลำบากที่คนเหล่านั้นเป็นแล้วก็ไม่ได้ถือวันไม่ได้ถือกฎระเบียบมากไปกว่าความเมตตาที่เป็นอยู่มีพระคัมภีร์หลายตอนเนี่ยที่พระเจ้าเตือนคนอิสราเอลบอกว่าเราไม่ได้พอใจกับเครื่องบูชาของเจ้าเลยถวายเครื่องบูชาไปเนี่ยพระองค์ไม่พอใจเลยเพราะว่าเจ้าไม่ได้แสดงความเมตตากับคนแม่ม่ายเด็กลูกกำพร้าไม่มีความยุติธรรมเลยฉะนั้นในเครื่องบูชาของเจ้าพระเจ้าก็ไม่รับด้วยนะเห็นไหมฮะแม้ว่าทำตามกฎทำตามระเบียบแต่พอชีวิตไม่ได้สอดคล้องในแต่ละวันแต่ละวันไม่ได้เดินกับพระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่าสิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ไม่มีคุณค่ามากเท่าไหร่คุณควรจะกลับไปดูแลหญิงม่ายลูกกำพร้าดูแลคนยากจนดูแลคนที่ไร้ความยุติธรรมดีกว่านะงั้นพระเจ้าสนใจความถูกต้องมากกว่าสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับโรมบทที่3ข้อ20เนี่ยบอกว่าเพราะว่าสายพระเนตรของพระเจ้านั้นไม่มีใครถูกชำระให้ชอบธรรมได้โดยการประพฤติตามธรรมบัญญัติเห็นไหมครับไม่มีใครถูกชำระได้โดยธรรมบัญญัติเพราะว่าธรรมบัญญัตินั้นทำให้เรารู้จักบาปโรมบทที่5 21บอกว่าเพราะว่าความบาปนั้นได้ครอบงำให้ถึงความตายอย่างไรพระคุณก็ครอบงำด้วยความชอบธรรมให้ถึงชีวิตนิรันดร์โดยทางพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราอย่างนั้น เห็นไหมฮะธรรมบัญญัติกฎระเบียบชี้ให้เห็นถูกผิดก็จริงแต่ว่าถูกผิดนั้นก็เป็นเพียงแค่ถูกผิดที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอะไรกับเราในมุมหนึ่งแต่พระเยซูบอกว่าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่อยู่เหนือความถูกผิดอะไรและพระองค์ก็จะช่วยกู้เราโดยพระคุณของพระเจ้าด้วยนะฮะกฎบัญญัติอาจจะพูดชัดเจนว่าอะไรถูกอะไรผิดแต่พระคุณพระเจ้านั้นมาช่วยกู้เราคนละอย่างเลยนะฮะงั้นพระเยซูก็มาช่วยกู้เราพระองค์ก็มาแคร์เราพระองค์ก็มาเมตตากับเราแสดงความรักกับเราพี่น้องจะดีกว่าไหมครับที่จะมีบางคนที่แสดงความรักกับเรามากกว่าการชี้ให้เรารู้ว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิดอันนี้ถูกอันนี้ผิดอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าพระองค์นั้นได้เข้ามาช่วยกู้เราพี่น้องครับสำหรับบางท่านที่มาฟังวันนี้นะครับท่านยังไม่มั่นใจในความรอดนะผมบอกให้เลยว่าตำราอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ช่วยเรามากกว่าการที่พระเยซูเข้ามาช่วยเรานะครับบางคนตกน้ำอยู่เนี่ยจะตายอยู่แล้วนะจะจมน้ำแล้วนะโยนตำราไปเขาก็ไม่รอดหรอกครับกอดตำราลงน้ำไปเลยฮะนะแต่พระเยซูเด็กกระโดดน้ำมาช่วยเราและอาจจะล้ำสะบาโตก็ได้เดี๋ยวบางครั้งนะมีระเบียบบางอย่างอยู่แล้วพระองค์กระโดดน้ำมาช่วยเรา แล้วจับเราขึ้นมาบนฝั่งแล้วค่อยมาเตือนค่อยมาสอนว่าอย่าไปเล่นตรงริมน้ำนะเดี๋ยวตกน้ำแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะตายเอานะพระองค์ก็มาสอนพระองค์ก็มาเตือนค่อยมาพูดทีหลังแต่เริ่มต้นพระองค์ช่วยกู้ชีวิตของคนหนึ่งคนก่อนพี่น้องพระเจ้าทำอย่างนั้นเหมือนกันนะครับงั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะมีกฎระเบียบจนตายตัวมากเกินไปจนขาดความรักที่มีต่อพี่น้องนะครับอยากให้หนุนใจพี่น้องด้วยพี่น้องให้เรารักกันและกันจริงๆครับอย่าให้กฎระเบียบของเราเป็นตัวตีกรอบหรือขีดกรอบเอาไว้ว่าเราจะรักกันและกันอยู่ในขอบเขตนี้เราจะแสดงออกถึงความรักเมตตาในขอบเขตนี้อยากให้เราขยายขอบไปเรื่อยๆค่อยๆขยายไปเรื่อยๆเพื่อให้เรานั้นมีใจที่กว้างขึ้นนะครับผมว่าในคริสตจักรก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมคริสตจักรเรามีระเบียบเรามีกฎของเราอยู่นะเช่นเราก็ควรจะเรามีสิ่งดีๆมากมายแล้วก็ใช้ในโบสถ์ก่อนนะฮะบางคนเก่งโซเชียลมีเดียเก่งการตัดต่อเก่งเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยใช้ในโบสถ์ก่อนทรัพยากรเล่นในโบสถ์ก่อนพี่น้องจริงๆเราสามารถที่จะมองออกไปกว้างขนาดได้ไหมฮะขีดเส้นให้มันกว้างอีกนิดนึงขีดกรอบกว้างอีกนิดนึงเป็นพรต่อกันและกันอย่ามองว่านี่เป็นกฎระเบียบแล้วก็ห้ามล้ำเส้นเลยนะเราห้ามออกจากโบสถ์ของเราเลยเพื่อช่วยคนเลยพี่น้องให้เราเมตตาต่อกันและกันอย่างนั้นสิฮะอย่าตีกรอบอย่าสร้างสบาโตในความคิดของเราในสมองเราแต่ให้เรานั้นใช้ความรักของพระเจ้าเป็นกรอบของเรามากกว่าในการตัดสินใจต่างๆในสิ่งที่เป็นอยู่นะครับก็ขอพระเจ้าเมตตาให้เรานั้นเปิดใจต่อพระเจ้าอย่าเล่นกฎระเบียบอย่าถือกฎระเบียบมากกว่าความรักที่มีต่อพระเจ้าและผมเชื่อเลยว่าท่านจะมีอิสรภาพเสรีในการเดินกับพระเจ้าได้อย่างมากมายและท่านจะสัมผัสได้เลยว่าพระเจ้านั้นรักมากกว่าที่เราเข้าใจอีกนะคือไม่ได้รักเราคนเดียวรักคนมากมายแล้วก็เราก็ทำดีต่อคนมากมายได้ไม่ใช่แค่วันอาทิตย์ด้วยแต่เป็นทุกวันเพื่อที่พระเจ้านั้นจะได้รับเกียรติอยู่เสมอในชีวิตของเรานะครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนที่นี่ด้วยแม้เรามีกฎระเบียบเรามีวันของเราอยู่แต่เราจะไม่ยึดกฎระเบียบจนตายตัวจนเกินไปจนขาดความรักพระองค์เจ้าความรักของพระเจ้าไม่ได้แสดงออกแค่วันอาทิตย์ที่โบสถ์แต่เราแสดงออกให้กับทุกคนทุกเวลาเพราะว่าพระเยซูคริสต์มาไถ่บาปเราทั้งชีวิตของเราเราจึงเป็นของพระองค์ทั้งชีวิตและทุกวันด้วยขอทรงอวยพรที่เราจะแสดงออกความรักของพระเจ้าไปถึงคนมากมายทุกวันทุกวันเพื่อให้เขาได้รู้ว่าพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่เพื่อเขาจะได้มั่นใจว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าที่เมตตาเขาโดยที่ไม่ถือกฎไม่ถือเขาถือเราด้วยขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้อวยพรพี่น้องทุกคนด้วยที่พี่น้องจะมีความสดชื่นสดใสและมีชีวิตที่เป็นมีเสรีภาพกับพระเจ้าขยายกรอบขยายความคิดของเราออกไปเพื่อจะมีความเมตตาช่วยเหลือกันและกันด้วยความรักของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราด้วยขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้อธิษฐานกับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องที่รักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับช่อง YouTube แล้วก็ช่อง Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับและอย่าลืมครับท่านจะรับสิ่งใดช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเราพบว่าสิ่งนี้มีประโยชน์สำหรับตัวเราเองและสำหรับพี่น้องเราด้วยกดแชร์เลยครับแล้วก็ช่วยให้หลายๆคนได้มีโอกาสได้มาฟังเรื่องราวของพระเจ้าที่มีสาระดีๆจากรายการ Living Life ครับ